ญลักษณ์ของแขวงสาละวันก็คือแคนเนาะ สวนแคนบ่นี่ สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนๆเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้บ่าวติ่งอยู่ที่แขวงสาละวัน มื้อนี้พามาเลาะชมบรรยากาศตัวเมืองสาละวัน พากับพาบรรยากาศยามแลงๆเนาะอันนี้คือเทศบาลเด้อพี่น้อง เทศบาลแขวงสาละวันเฮาเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนขี่รถเลาะส้มอ้อมเบิ่งตัวเมืองเนาะว่าปัจจุบันนี้ปี2022แขวงสาละวันเฮานี่ พัฒนาไปฮอดไสแล้วเนาะ มีหยังเปลี่ยนแปลงไปแน่เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบรรยากาศยามแลงเวลา4โมงเนาะ ทางข้างเฮานี่ก็จะเป็นคิวรถและคิวรถโดยสารเนาะ คิวรถโดยสารออกเวียงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้บ่ติงก็ รถก็มาลงอยู่บ่อนนี้เนาะมาแต่เวียงเด้ อันนี้คือบริเวณเทศบาล แขวงสาละวัน เดี๋ยวสิขี่ไปสุดพุ่นแหละพี่น้อง ก็เป็นตัวเมืองน้อยๆเนาะ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด ถ้าเทียบใส่แขวงไซสมบูรณ์ก็แขวงสาละวันและใหญ่กว่าเนาะ ธนาคารการค้า ศาลสภาประชาชน โอ้มีอเมซอนนำเด้อบ่เนี่ย นี่เลยพี่น้องสัญลักษณ์ของแขวงสาละวันก็คือแคนเนาะ สวนแคนบ่นี่ สวนแคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเลี้ยวเข้ามานี่เนาะ ตึกนี่ก็สิเป็นตึกธนาคารการค้าเนาะเป็นธนาคารพงสวรรค์พี่น้อง บริเวณบ่อนนี้ถือว่าเป็นเทศบาลนะ เป็นเขตในเมืองเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคน เลาะไปทางใดเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคน ขี่ซื่อก่อนเลยเนาะ หรือว่าเลี้ยวนี่ก่อนบ่ เอาขี่ซื่อก่อนซะ ขี่ซื่อไปเลยซะเนาะ ข้างๆนี่ก็สิแม่นตลาดเนาะเดี๋ยวจะหน่อย เฮาพาทุกคนเลาะเบิ่งตลาดเนาะ เลาะเข้าเบิ่งตลาด โอ้ตลาดใหญ่เลย ตลาดสาละวัน โอ้บรรยากาศดีเลยบ่นี่ ทางหน้าเฮาไปนี่ก็สิออกไปโรงหมอเด้อพี่น้องเอ้ย ไปโรงหมอเนาะเส้นทางนี่ก็ถือว่าเป็นทางยางคักแน่พี่น้อง เป็นทางยางเนาะแต่ว่าบ่แม่นทางคอนกรีต จะเป็นทางแบบปูยางธรรมดาบ่คือไซสมบูรณ์นะ ไซสมบูรณ์จะเป็นคอนกรีตเบิดเลย โอ้ตึกอาคารใหญ่หลาย ฝนสิตกในมื้อนี้ เดี๋ยวจะขี่ซื้อไปเลยเนาะพี่น้อง ขี่ซื้อไปเลยพาทุกคนรอเบิ่ง สาละวันเตี้ยลงสาละวันเตี้ยลง เตี้ยลงสาละวันเตี้ยลง โอ้ตัวนี้ก็เป็นตลาดเนาะตลาดเอ้า ตลาดใหม่ มื้อนี้วันศีลบ่เจ้าขายหมากเบงนี่นะ โอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆเนาะ ฝนก็สิตกแล้ว ทางตัวนี้หันถ้าว่าเฮาขี่ซื้อออกไปมันก็สิออกไปเมืองคงเนาะ ออกไปเมืองคงหรือว่านับปง แล้วก็ยังเป็นทางออกไป ชายแดนเวียดนามเนาะ ลาบาว โอ้มีไฟแดงนำพี่น้องเลย ไฟแดง ไฟแดงเขาก็ไปเลย สาละวันมีไฟแดงเนาะ เอาโรงเรียนสร้างคู่ทางไหนวะลืมแล้วบ่เพราะว่าบ่ติงบ่ได้อยู่บ้านด้นแล้วพี่น้อง เป็น10 กว่าปีแล้วเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสมาบ้านก็เลยพาทุกคนมาขี่รถเลาะชมบรรยากาศ เทศบาลแขวงสาละวัน ออกมาทางนี้สิเป็นนอกเมืองเลยพี่น้อง โอ้นี่บ่ติงอยากพาทุกคนมาเบิ่งวันนี้นะ สนามแดงว่าเหิน หรือว่าหยังเนาะ ไม้ดูเด้อพี่น้องนะ เขาแกะสลักอยู่ทางในนะ เป็นไม้ดูเนาะ เดี๋ยวเขาสิหาทางเขาก่อนมันมีบ่ทางเขา เขาสิเข้าไปเบิ่งพาทุกคนขี่รถเข้าไปเบิ่ง บ่มีทางเข้าพี่น้องเขาตันไว้ ไม้ดูเนาะเป็นไม้ดู ขี่รถเข้าไปบ่ได้บ่ แต่ว่าอัดประตูตันไว้พี่น้อง อัดประตูตันไว้อันนี้ก็บ่กล้าเข้าไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสวนองค์แก้วเนาะพี่น้อง องค์แก้วองค์กรมดำ นี่ เส้นทางนี้ก็สิออกไปนอกเมืองแล้วมัน ออกไปนาปงเมืองคงพุ่นแหละ ออกไปนาปงเมืองคงหรือว่าไปด่านเนาะพี่น้องไปด่านดาไหลออกไปทางนี้แหละ บ่ติงจะเข้าไปนี่นะเนี่ยเขาบ่ให้เข้าไป เวลามีกิจกรรมหยังต่างๆเขาเจ้า จะมาจัดงานอยู่นี่แหละ เขินสนามแดงเนาะ ไม่ดูนี่โอ้อายุหลายร้อยปีนะพี่น้อง เพิ่นแกะสลัก นะ แต่ว่ามีทางเขา กะสิเบิดส่ำนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเทศบาลแขวงสาละวัน ก็เป็นเมืองน้อยๆดอก เขาขี่รถอ้อมก็ทั่วแหละ เขาขี่ซื้อเข้าไปนี่ก็สิเกี่ยวเข้าไปในเมืองคือเก่า โอ้มื้อนี้คือว่าฝนแรงแต่ว่า เป็นฝนเป็นลมแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโรงเรียนสร้างคู่เนาะ โรงเรียนสร้างคู่ โรงเรียนสร้างคู่แขวงสาละวัน นี่พี่น้องโรงเรียนสร้างคู่ วิทยาลัยครูสาละวัน กรมสร้างคู่เนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าพามาเลาะเบิ่งชมบรรยากาศเทศบาลแขวงสาละวันเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สบายดี